นมแม่ใสมากตั้งทิ้งไว้จะมีส่วนหน้าน้อยมากๆเลย นวดเปิดท่อน้ำนมก็ยังหนักเต้าอยู่ นวดเปิดท่อน้ำนมนี่คือไม่เคยพูดเลย แล้วก็อัลตราซาวด์เต้านมนี่ก็คือไม่เคยพูด เพราะว่าอันตรงนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ไปแก้กันตอนสุดขั้นบันได แต่ส่วนใหญ่จะมาโฟกัสให้แม่เข้าใจตั้งแต่ขั้นแรก ขั้นแรกคืออะไรลูกเข้าเต้าให้ถูก ปากลูกงับถึงลานนมหัวนม คืออันนี้เป็น basic พื้นฐานต้องระบายน้ำนมออกจากเต้าให้เป็นให้บ่อยทุก สองถึงสาม ชั่วโมงถ้าสมมติคุณแม่ค่ะทำเป๊ะลูกดูดเต้าจนถึงลานนม ถ้าให้ลูกกินนมถูกเป๊ะ แล้วคุณแม่ระบายน้ำนมออกบ่อยทุกสาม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 ชั่วโมงระบายน้ำนมเกลี้ยงเต้าคุณแม่จะไม่เจอปัญหาอะไรเลยการที่นวดเปิดท่อน้ำนมอะค่ะการนวดทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดีผ่อนคลายว่าเออน้ำนมมันไหลสะดวกแต่ต่อให้นวดแล้วแล้วก็ยังแบบพื้นฐานยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องวนซ้ำกลับมานมแม่ใสคือเกิดจากการที่คุณแม่ค่ะไม่ได้ระบายน้ำนมบ่อยทุกสามชั่วโมง เวลาที่เราหาเอาน้ำนมออกบ่อย นมส่วนหลังมันจะถูกดันดันดันออกไปอยู่ข้างหน้าลูกค่ะกินนมบ่อยบีบมือหรือปั๊มนะคะทุกสามชั่วโมง เพื่อให้ลูกค่ะได้รับนมแม่จนถึงนมแม่ส่วนหลัง นมแม่ส่วนหลังค่ะจะประกอบไปด้วยโปรตีนนะคะ แล้วก็ไขมันนะคะเนาะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวลูก แล้วก็จะมีสาร ดี เอช เอ นะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองลูกทำให้ลูกของคุณแม่อิ่มอยู่ท้องน้ำหนักตัวเพิ่ม